คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้วันที่ 15 สิงหาคม 2567 เนาะ <coughs> มื้อนี้มีลาวพัฒนาพี่น้องลาวพัฒนามาฝากตอนพี่น้องคือเก่าชุดเด่นเดินดีของผมเองนี่แหละอ้อไก่แก้วเนาะ ซึ่งก็ เด็กเด่นยังเข้าบ่หลุดคือเก่าพี่น้อง เดินยาวเลยบัดนี้ แล้วก็ดีใจครับชุดพิเศษพี่น้องชุดพิเศษ แตกหางวดซ้อน แตกหางวดซ้อน เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไป ประกบกับของอาจารย์ต้อมเนาะ เดี๋ยวจังว่าคลิปต่อไป แตกหางวดซ้อนพี่น้อง อ่ะก่อนจะไปเบิ่งแนวทางมาเบิ่ง หาเวลาไปจักแป๊บหนึ่งก็เนาะพี่น้อง อ่ะสำหรับของผมออก ชุดพิเศษ ชุดพิเศษ เข้าที่47เขาคือเก่า เพจออกยังนะ 12 7 4เอา เนี่ย อ่ะแตกหางวดซ้อน 7447 งวดวันที่12ก็แตกอยู่ที่92เลยพี่น้อง92งวดวันที่7งวดวันที่7ก็แตกอยู่ที่48วันที่7ก็แตกอยู่ที่20ชุดพิเศษ อ่ะอีกอันหนึงผมบ่ได้เขียนลงเป็นหยังดอกเนาะเอา สำหรับกับผมกับเขา เด็กเด่นกับเขาไปที่4 เบิด เลขออก 2 7 4ประกบบ่เข้า คือเก่า อ่ะมาตามกันต่อเลขเด่นเดินดีประจำช่องบ่ทันได้หลุดเลยพี่น้องเดินยาวเลยบัดนี้มาเบิ่งดีกว่า ว่าตัวไหนตัวไหนตัวไหน เด่นเดินดีประจำช่อง งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567เด้อพี่น้อง เด่นเดินดีประจำช่อง ได้2 4 6คือเก่าพี่น้อง ได้2 4 6คือเก่า ได้2 4 6คือเก่างวดที่แล้วก็ งวดวันที่14ก็เข้าทั้ง2ทั้ง4เนาะงวดนี้ได้2 4 6เดี๋ยวไปประกบคู่ว่าสิได้ตัวใด อ่ะมาติดตามกัน ประกบคู่ อไก่แก้ว คลิปต่อไปของ จานต่อมด้วยพี่น้องจานต่อมแล้วก็ชุดพิเศษ ชุดพิเศษแตกหางงวดซ้อน มาตามกันต่อ คลิปต่อไป ตอนนี้เอาเด่นเดินดีเพราะผมไปก่อน เดินยาวเลยบัดนี้ ลาวพัฒนา เด่น2 4 6นะประกบคู่อยู่ไสล่ะ เขียนไว้เรียบร้อย นะ เขียนไว้เรียบร้อย0 2 2 1 4 2 4 0 1 4 5 4 6 4 5 6วันที่16 8 6 7เดี๋ยวคลิปต่อไปของจานต้อมกับชุดพิเศษเด้อพี่น้อง เด่น4คือเก่า เด่น4ร่อง2 54 64 42 40 เด่นสี่คู่ 1 2 3 4 5 เด่น 4 รอง 2 เด้อพี่น้อง เด่นที่ 4 รองที่ 2 เด่น 4 คือเก่า รู้สึกว่า 4 นี่ไหลดีขนาด คลิปต่อไป คลิปต่อไปชุดพิเศษ อาจารย์ต้อมกับ vs ก.ไก่แก้วพี่น้อง ก.ไก่แก้ว สิมาตามนัดเป็นงวดที่ 6 ซ้อนบ่ รอติดตาม แคปหน้าจอไว้ คลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ของอาจารย์ต้อมกับ อ.ไก่แก้ว ชุดพิเศษประกบกัน สิแตกหกงวดซ้อนบ่ มาติดตามคลิปต่อไปพี่น้อง คลิปต่อไปเด้อครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ